I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're
สวัสดีครับ นะครับวันนี้มาอยู่ในช่องMineminerGames TV นะครับแล้วก็จะมาเล่นเกม Minecraft กันต่อจากครั้งที่แล้วครับ ตอนนั้นผมก็เจอเหล็กเพิ่มขึ้นเจอเพชรเพิ่มขึ้นก็เลยเอาเหล็กมาครับเป็นชุดเกราะครับเป็นอาวุธนะฮะ โอ้โหแม่งโคตรแจ่มอ่ะโคตรแจ่มอ่ะแล้วพอดีผมไปลง mod มา ลง mod ทัวร์ เนี่ยแล้วก็ mod แสงอะ เดี๋ยวให้ดูว่าแสงเป็นไง คลิปนี้ขอไลค์หนึ่งนะขอไลค์หนึ่งขอลง mod อะเอาจริงด้วย นี่เป็นไงเป็นไงแจ่มปะล่ะแต่ผมขอปิดนะ เพราะมันแหลกอะอัดคลิปไปแล้วมันแหลกอะ ครับสำหรับวันนี้นะผมก็จะมาเคลียร์ แป๊บนึง เคลียร์เรื่องการไปเนเธอร์นะครับเนเธอร์ เตรียม pickaxe diamond ไปด้วย เอาแอนเดียวมาเปลืองละ ต้องใช้ให้ประหยัดประหยัดหม้อต้องใช้ให้ประหยัดฮะ ต้องให้ประหยัดสุดๆนะไม่ประหยัดไม่ได้ฮะ เอาเก็บไว้เอาเราไม่พกไปด้วยเอาหินไปไม้ไปนี่ไป แล้วบล็อกไม้คือปั๊มทำไม เนี่ยโคตรดีเอ้ยแป๊บนึงเหล็กมีปะไม่มี เราจะไปหาลาวากันนะ ขอนอนหน่อย นอนก่อนนอนก่อนนอนก่อน ต้องเขียนทุกคืนนะภาษานี้ต้องเขียนทุกคืนนะ เราจะไปหาลาวากันนะลาวา ก่อนที่เราจะไปหาลาวาเรามีถังไหมถังมีสองใบฮะ ไปตักน้ำมาทักสองถัง ไปตักน้ำมาสองถังไม่ต้องตักแล้วเพราะในดันเจียนมันก็มี ประตู นั่นแหละ เราก็มีน้ำอยู่แล้ว หนึ่ง สอง เขียน เนาะเราจะไปถ้ำเดิมกันนะถ้ำเดิมทางนี้ประวัติไม่ได้ ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ คนละที่เลยฮะ เดี๋ยวตอนเวลาผมกลับบ้านผมกดสคริปต์ไปนะฮะเพราะว่าทำใจจริงๆแล้ว ตอนนั้นไปฮะกว่าจะไปมาได้ อันนี้ก็ต่อจากครั้งที่แล้วเลยนะบอกว่าต่อสดๆเลย ดันหาย ดันหายอ่ะ ไม่ใช่ดันนี้ อ๋อทางนี้นะทางนี้ทางนี้ทางนี้ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว เราก็ต้องไปทางนี้นะ ตามทางไปเลย เราไปทางไหนนะ เนี่ยทางนี้แล้วก็ลงไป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  ลงไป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  ลงไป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  ลงไปแล้วก็ไปแล้ว อันนี้ยังไม่ได้สำรวจอยู่ เดี๋ยวพอเราไม่เอามา แล้วก็ไม่มีอะไร ไม่ได้สำรวจไปเพื่อ อะไร โอเค อ๋อใช่แล้วทางนี้ทางนี้ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว ตรงนั้นมี ไม่ถึง หนักกว่าฟาร์มบัวละลกของพี่แท็กอีกอะ เฮ้ย มันรันมาเลยไม่สนใจขุดไปเถอะ ไม่สนใจขุดเนาะโอ้ lapis ไม่เป็นไรเราเจอ23อันแล้วขุดต่อ lapis ก็ขุดแล้ว แร่เยอะจังเท่านี้ ขอให้เจอตองโทเลย lapis นี่ได้ XP เยอะนะ diamond ก็เหมือนกัน XP เยอะ ได้คุณภาพเยอะด้วย lapis บางคนอยากคิดว่า lapis เป็น diamond นะ แล้วเธอก็บอกว่า นี่ฉันอุตส่าห์ เอาตัวรอดมากว่า10คลิปแล้วน่ะทำไมฉันเจอ lapis มันได้ ทำไมกลายเป็น ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เราเอาลาวาไปถังหนึ่งแล้ว แล้วเสร็จก็ขูด เอาลาวา2ช่อง มีลาวาอีกไหม ไม่มีฮะ ใส่น้ำลงไปมันก็จะได้เป็นอะไรวะ ก็ได้เป็นหิน Obsidian เลย Obsidian อู้ obsidian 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 อ้าวเฮ้ย พูดผมค้างเลยมันขุดนานหน่อยครับ obsidian เนี่ย นานที่สุดแล้วยังไม่สุดครับ bedrock นานกว่าขุดไม่ได้ด้วยซ้ำครับพันปีก็ขุดไม่ได้ โอ้ยโอ้ย เฮ้ยทำไมเราตัวเล็กลงอ่ะ อ๋อ ทางนั้นรู้สึกว่าไม่มีอะไร ทางนี้รู้สึกเรายังไม่ได้มา มืดจัง แต่ I'm a little with a shuffle โอ้ my god เจอลาวาบวกน้ำบอกเลยเบยเบยเบย ตักตัก ตักตัก ตักลาวาไม่ได้หรือว่าไม่ถึงเฮ้ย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  ตักไม่ได้อะเป็นไรอะ ช่างดิ โอ้ยโอ้ย มันไม่เป็น obsidian โอ้ obsidian แป๊บนึงผมลืมหา flint and steel อะ flint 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 โว้ ไม่ใช่แล้ว เราก็จะทำการหา obsidian ให้ได้ เลย ก่อนที่เราจะหา obsidian เราต้องระวังลาวาเป็นพิเศษนะครับ ลาวาตักไม่ได้ มันเป็นเรื่องแปลก ใน แต่ไม่ไหว ต้องหาลาวาที่อื่นเลยนะ เฮ้ยผมเจอเห็ดเหรอ แหลกแหลก แหลก อันนี้ อะไร ต่อนะ ผมก็เจอแล้ว obsidian เต็มแล้ว พร้อมกลับบ้านมาด้วย obsidian 11 อัน lapis 24 อัน มี 6 อัน 15 อัน เนี่ย แล้วก็มานอนเลย ผมจะไปเนเธอร์แล้วนะ ถ้าพร้อมแล้วเก็บของ ชุดเกราะเกือบพังละไม่รู้เกือบพังหรือเปล่านะ บอกว่ามันโดนลาวา อยากมีอะไรมันเยอะกว่านี้ว่ะ เฮ้ยแป๊บนึงมีเหล็กพอเปล่า เหล็กไม่พอ นะครับแอลวิลอะ นอนเถอะ นะครับมาต่อนะ เราต้องไปรู้สึกว่า ต้องไปหา flint and steel โดยการหากรวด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  ตอนที่ผมกลับมาผมไปอยู่ตรงทะเลทรายอะ ผมเห็นทะเลทรายอยู่อะ อันเนี้ยทะเลทราย ของดีนั่นเนี่ย แล้วเนื้อผมขอหา flint and steel ก่อน